บรรยากาศที่การถ่ายทอดสดไม่มีเห็น
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นตลอด
ดูได้ที่นี่เลย ช่อง MM in Love
อยู่ถ่ายต่อโรนัลโดปะ
ขอบคุณแฟนๆที่ชอบและติดตามกันนะครับ
กำลังมอง
ส่วนแฟนใหม่ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามพวกเราด้วย ซูมซูมจาดอนซานโช คนนี้หมามีชอบมากครับ ซูมเป็นคนแรกเลย
วันนี้ซันโชใช่ไหม
แมตช์นี้เราอยู่กันที่เมืองแมนเชสเตอร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
ทอมซานโชใช่คนนั้นแหละ
ก่อนที่ผีแดงของพวกเราจะเตะกับเวสต์แฮม
ดูแม่ง
กานาโชนั่นเฟรด
ยูไนเต็ด
ตัวจริงไม่ถ่าย
ถ้าแฟนๆช่องได้มีโอกาสเข้ามาในสนาม อย่าลืมเข้ามาก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ มาดูนักเตะของพวกเราซ้อมกัน
ไหนตัวจริงอ่ะ
การซ้อม
นี่ไงกลุ่มตัวจริงทั้งหมดนั่น
ก็จะแยกซ้อมครับ
อ๋อนี่หรอ
นั่นคือกลุ่มตัวจริง
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของตัวจริงที่จะลงในวันนี้
อ๋อ อันนี้ไงโรนัลโด
ส่วนตัวสำรองก็คือเมื่อสักครู่ครับ จะซ้อมกันอีกแบบหนึ่ง ตอนเราเข้ามานักเตะกำลังยืดเส้นยืดสายกันเลยครับ
คาเซมิโร่ นี่ใคร อีลังกาใครอีก
และตามด้วยการวิ่งซิกแซกพร้อม
วันนี้ชอลงใช่ปะ
ใช่ครับ
ดูบรรยากาศกันไปยาวๆเลยครับ
แม็กควาย ก็อูโน่ เอริกเซน
ที่ได้ยินกันข้างหลังนี่เรากำลังไลฟ์ก่อนเตะอยู่
เราให้ทุกคนดูบรรยากาศนะ
มาดูคริสเตียโนโรนัลโด
ไม่เห็นคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์นะครับ
พี่โดของพวกเราซ้อมกัน
ให้ทุกคนได้ดู การ
ระหว่างซ้อมเบาๆนี่อารมณ์ดีมากนะครับ เห็นพี่โดยิ้มแล้วยิ้มอีก session ต่อมานะครับเป็นลิงชิงบอล เกมของพวกเราเร็วมากครับ
ตัวจริงเราไปฝั่งนู้นแล้วครับตัวจริง
ต่อมานะครับก็จะเป็นการซ้อมยิงประตู พลิกแล้วยิง
โรนัลโดนะครับ
เสียงอ้อนของหมามีแมงมุมขนาดนี้
ใช่
น่าจะไปถึงบอสครับ
พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ขอให้บอสช่วยดึงฟอร์มซานโชกลับมาเร็วๆ
อยากให้ทุกคนเห็น ชัดที่สุดเนาะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศตรงนี้ด้วยกัน ก่อนที่ขึ้นจะไม่ชัดนะครับก่อนขึ้นจะไม่ชัดนะ มาดูกันมาดูกันอันนี้นี่กำลังแบบ ซ้อมทำประตูกันซ้อมทำประตู นี่ซ้อมยิงประตู
น้องโชของเต๋าขอให้คืนฟอร์มเร็วๆนะน้องโช
จังหวะสุดท้ายมาดูโกสของเราเนียนตามากๆ
มีรออยู่นะน้องโช นี่มาแล้
เสื้อตัวใหม่ของเรามาแล้วนะครับ
ว
MM in Love สวยไหม
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปปิดเม้นกิจกรรมเดี๋ยวเข้าไปปิดเม้นกิจกรรมหน่อย